สวัสดีคุณผู้ชมท่านก็ด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่ PZ Diary กันอีกเช่นเคยนะผมซึ่งอ่าแน่นอนว่าเห็นชุดแบบนี้มันแปลกๆใช่ไหมข่าวดีที่จะมาบอกกับทุกคนก็คือเปรมได้ on site แล้วนะทุกคนเย่ โดยการที่ว่าเออเขาเรียกว่าไงอาจารย์นะเขาบอกว่าใน week ถัดไปก็คือแบบว่าให้มา on site ได้เลยนะอะไรอย่างนี้ก็แบบก็ยังคง save ตัวเองอยู่แต่ว่าก่อนมาเนี่ยอาจารย์เขาจะให้ตรวจ เอ ที เค เนาะว่าแบบเออติดเชื้อไหมอะไรเงี้ยซึ่งเปรมก็ตรวจแล้วเนาะว่าไม่ติดนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปมอโดยการที่เราจะขึ้น เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมเพราะพอดีว่าเปรมอะหอที่เปรมอยู่ตอนเนี้ยมันใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทางผ่าน เอ็ม อาร์ ที เนาะขึ้น เอ็ม อาร์ ที เสร็จปั๊บแล้วก็ไปลง เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีนะครับผมแล้วก็เดินไปสักประมาณนิดๆหน่อยๆก็ถึงมอเราแล้วนะครับผมซึ่งวันเนี้ยจะตั้งใจถ่าย vlog หนึ่งวันเนาะว่าแบบหนึ่งวันที่มศวเนาะในการ on site วันแรกอะทำอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นนะครับผม
กระเด็นทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้กำลังจะตื่นไปมอค่ะ
<laughs>
เป็นคนตื่นสาย
กี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้ประมาณแปดโมงยี่สิบกว่าๆค่ะ
ยี่สิบ แจน
เรียนเก้าโมงไม่รู้ทันไหม
<laughs> โอเค <laughs> ตอนนี้ก็ลงจาก เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีเนาะเสียงรถรถเยอะมาก <laughs>
ชั่วโมงเร่งรีบ
ใช่ชั่วโมงเร่งรีบเพราะว่าคลาสเริ่มเก้าโมงแต่ว่าตอนนี้แปดโมงกว่าๆแล้ว จะทันไหมไม่รู้ <laughs> แต่ก็รีบอยู่รีบ ซอยฝีเท้าให้เร็วที่สุดแล้วตอนนี้คือบรรยากาศตอนเช้าคือน่าจะเป็นแบบว่าคนเขากำลังไปทำงานแหละก็แบบคนก็เยอะแล้วก็รถก็ติดตอนเนี้ยก็เริ่มชะลอตัวแล้วตอนนี้สะพานที่กำลังขึ้นตอนนี้นะก็เป็นสะพานข้ามคลองแสนแสบ เออ รถเยอะมาก เยอะจริง
หน้าแบบอ้า
เออ
กรีดออกมา
<laughs> นี่คลองแสนแสบ นี่ เดี๋ยววันนี้จะเข้าประตูเล็ก จำชื่อไม่ได้ไม่แน่ใจว่าชื่อประตูหมารอดหรือเปล่าเออน่าจะประมาณนี้ปกติเวลามามอใช่ไหมก็จะมาประตูใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีประตูเล็กอยู่ ใครที่มามศวครั้งแรกเนาะแล้วแบบ อยากถึงมอไวๆก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปทางลัด <laughs> โอเคไปเจอกันจ้า นี่อีกนิดเดียว ใกล้ถึงที่หมายของเรา นี่ขนาดยังไม่เข้ายังเห็นตึกไข่ดาวเลยอะ <laughs> ต้องเรียกตึกไข่ดาวนะทุกคน ในที่สุด เข้ามาแล้วมศวของเรานะฮะก็ถ้ามาจากฝั่งนี้จะเห็นว่าเป็นคณะศึกษาศาสตร์ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นศาสตราจารย์ดรสรวุฒิอนุสาวรีย์จะอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าปลายทางของเราเราไปคณะมนุษย์
ใช่
เราเรียนครูก็จริงนะแต่เป็น
สังกัดมนุษย์
อ่าสังกัดคณะมนุษย์เนาะ บรรยากาศช่วงเช้าเวลาแปดโมงกว่าๆก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้รู้สึกจะเป็นหอจดหมายเหตุสีเหลืองๆ ตรงนี้ ก็เดินไป ฝั่งนั้นจะเป็นตึกอธิการบดี ตรงกลางนั่นเลย อันนี้จะเป็นอนุสาวรีย์หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล อันนี้ก็คือซาอูช็อป ไปซื้อชุดพละชุดนิสิต อันนี้เป็นตึกเรียนรวมเอาไปเรียนพวกวิชาสวูนะถ้าเป็นแบบไม่มีโควิดอะ เรามาเรียนอยู่อาคารนี้ แต่ว่าตอนนี้มันโควิดอยู่ เราก็เลยได้เรียนออนไลน์ไปก่อน จุดหมายปลายทางของเราคณะมนุษย์ถึงแล้ว ถึงแล้วนะฮะคณะมนุษย์ของเราตึกเก่า ตึกสองอาคารสอง ทักทายกล้องหน่อยค่ะ <laughs> สวัสดีจ้า
ตัวแทนตรวจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องคอมีนะ Channel สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องคอมีนะ Channel
ช่องกูอี
อ๋อเหรอ
ช่องเปรม
ถามคำเดียวขึ้นบันไดทำไม
จริงเหรอ นิดทีเป็นครูต้องฝึกความอดทน
ก็อาจารย์บอกบันไดฝั่งซ้ายกูขึ้นบันไดมา
ปวดหัวมากนะ อะไรกันเดินขึ้นบันไดทำไม นี่นะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ตัวแทนเอกเรา
ตัวแทนในการตรวจ
ตรวจเอ
เอ ทีเค
ทีเค
รู้ไหมคะว่ามาเช้าเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะกลัวผิด
ก็
เพราะผิดตึกไปแล้ว
ผิดตึกไปแล้ว
ไปไปตึกไหนมา
เมื่อกี้ไปตึกใหม่มาขึ้นไปชั้นห้าเลยมี
มึง
มีเรียนใช่ไหมลูกนี่ใช่ค่ะชั้นไหนคะชั้นห้าค่ะเดินขึ้นไปเป็นห้องเหมือนห้องลีลาดอะห้องกระจกใหญ่ๆ
มึงสองห้าสามอาคารสองใจเย็น ตอนนี้อยู่ในห้องแล้ว สภาพสะบัดสะบอมมากเหงื่อออก เพื่อนๆขาทักทายกล้องหน่อยค่ะ อันยังทักทายกล้องหน่อยเร็ว อาจารย์มาพอดี ใน ในระหว่างนี้นะครับก็ กำลังเซ็นระบบอันนี้เพื่อนที่เรียนออนไลน์นะ กำลังเซ็นระบบอยู่ นี่คือบทเรียนที่เราได้เรียนวันนี้นะฮะ นี่แน่ on site มันดี เป็นไงเป็นไงเรียนช่วงเช้า
ง่วง
<laughs> ความแบบ on-site และออนไลน์มาอยู่ด้วยกันนะเนาะอืมเรียนออนไลน์มันหลับ on-site เออมันยังพอตื่นได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่รู้ดิเอาส่วนตัวว่า on-site มันเข้าใจกว่าเยอะเลย Hello guys Hello welcome have room have room
ฉันปวดหัวมากค่ะ
ลาตานา
ว่ายังไง
ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก เออ
What กด
กูจะเปิดช่องพอมีเนื้อกับเราไหม
เฮ้ยมีถ่าย vlog ด้วยนะหนึ่งอ่ะ
เปิดเลยเหรอ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะพร้อมแล้วอ่ะ เหี้ย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องคอมีนัท
เกลียดเสียง
โรดนะคะทุกคนเราได้มาเรียน on-site แล้วทุกคน
Hello welcome ตอนนี้เรากำลังไปโรงอาหาร
เสียงดูมีแรงบันดาลใจในการแบบโอ้ยไกลแค่ไหน
ได้ยินเราไหม
เ
ฮัลโหล
เพื่อนหิว
Hello welcome มาเออเพื่อนหิวข้าว
เพื่อนไม่สนใจเราเลย
เออ
แต่ว่า
หิวข้าวค่ะ
ร้องไห้ได้ไหม
อยากจะร้องดังดัง เกลียด นี่ก็คือข้าวที่ซื้อมานะมันไม่ใช่ข้าวดิมันเป็นผัดไทย กับน้ำปั่นสตรอเบอรี่นะฮะ ยังไงคะสาวเมย์ สาวเมย์กินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยวไก่น่อง
อ่า
สามสิบห้าบาท
สามห้าอย่างถูกนี่นะครับ ผู้สาวกทมนะคะกลางทุ่งมหาสารคามนะคะ
เผ็ดปะ
<laughs>
อืมดูสีดี เผ็ดเหมือนคนกินค่ะ
เอ้ยแซบแหละเป็นคนแซบแหละเออ เออเป็นคนแซบจ้า นี่อันนี้ของเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะสาวน้อยล่า มึงก็ถ่ายเหรอ
มึงจะต้องถ่ายกันเพื่ออะไร
<laughs> มึงก็ถ่ายเหมือนกันเหรออ้าวกล้องว่าไง <laughs> แย่แย่มากอ่ะเรียนอะไรหรอหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะทุกคนก็เรียนตอนบ่ายก็เป็นออนไลน์เหมือนเดิมนะก็ไม่ได้ on site เนาะแต่ว่า เราก็มาเรียนกันที่มอกับเพื่อนๆอีก <laughs> หลายๆคน โอเคเดี๋ยวเราจะใช้เวลาช่วงบ่ายนี้ในการเรียนนะฮะไว้เจอกันช่วงเย็นจ้า ขอถามความรู้สึกหน่อยฮะเรียนเสร็จแล้วเป็นไงบ้างฮะเพื่อนๆ
เหนื่อยมาก
มีสภาพแต่ว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
สภาพก็คือไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวจริง
ฮะ
อันทีเมื่อกี้อาตี
ก็จบคลิปกันไปแล้วเนาะสำหรับหนึ่งวันก็ตอนนี้อยู่ที่ริมสนามยั่วๆนะจ๊ะก็อ่ะให้ดูบรรยากาศสักนิดนึงอ่ะกลับมาเหมือนเดิมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe ด้วยนะครับก็ก็กับ my friend all ทุกคน <laughs> ตอนตอนนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องกระทืบไลค์เลยลูกบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายบ๊ายบาย